ค่ะ ตอนแลงๆ เนาะค่ะพี่น้องก็อีกมื้อหนึ่งค่ะพี่น้อง พาพี่น้องเฮา ชม ทุเรียนเนาะค่ะ แปลงทุเรียน สวนสุขสบายเด้อค่ะพี่น้องตอนนี้ ตอนแลงๆตะเว็นจะตกดินแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิได้ยินเสียงเคียง ผู้ตัดหญ้าเนาะค่ะผู้จัดการหญ้าของเฮา ปั่นเนาะค่ะ ปั่นออกจาก โคนเหงาทำความสะอาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นการทำความสะอาดออกจากโคนเหงาเนาะค่ะ ต้นทุเรียนของเฮาค่ะพี่น้องตอนแลงๆเพิ่นก็ จะใบเพิ่นก็สิ นอนเด้อค่ะพี่น้องค่ะเบิดแสงตะเวนเพิ่นก็สิ คือจั่งเพิ่นเหี่ยวนี่เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ลักษณะใบเพิ่นค่ะพี่น้อง ลักษณะใบเพิ่นเฮาก็ต้อง มาทำการปั่นหญ้าออกเนาะค่ะ ปั่นหญ้าทำความสะอาดออกเพราะว่า เพิ่นจั่งบ่ให้เฮ็ดให้เป็นโรคเนาะค่ะ เป็นโรคโคนเน่าเป็นโรคต่างๆแล้วก็เป็นแหล่ง ให้แมลง เนาะค่ะ อาศัยอยู่ได้ เราก็ต้องทำการ ปั่นออกเนาะค่ะ ปั่นออกให้สะอาด ตัวนี้ก็ต้นน้อยนาของเราค่ะกำลังออกดอกค่ะพี่น้อง จากนั้นก็จะเป็นต้นทุเรียนของเรา เนาะค่ะ พี่น้อง ต้นทุเรียนต้นนี้ <laughs> อยากเป็นดอกนำหมู่ <laughs> ย่างมามื้อนี้ก็มาพ้อพร้อมกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยมาพ้อพร้อมกัน มีตั้งบักดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย เราทำความสะอาดออกเพิ่นก็สิสะอาดเนาะค่ะ อย่างงามเลยโคนเหงาเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ ปั่นออกจั่งบ่เป็นแหล่งมั่วสุมของ แมลงเนาะค่ะเป็นที่อาศัยของแมลงค่ะ มันก็สะอาดตาพร้อมเนาะค่ะพี่น้อง เราก็บ่ได้ตัดไปให้งัวแล้วค่ะปั่นให้มัน เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยเนาะค่ะให้ดินร่วนซุยค่ะพี่น้อง ลักษณะเขาปั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปั่นให้สะอาดเนาะค่ะ เห็น ท่อดำๆท่อพี่อีนี่คือท่อให้น้ำเด้อค่ะพี่น้อง หัวพุ่งเนาะค่ะ หัวพุ่งออกทั้งสองข้างเลยค่ะพี่น้อง เอาบรรยากาศ อยู่ในสวนเนาะค่ะ นี่ ก็เดินมาสุดกันเลยค่ะพี่น้อง ก็สิมาฮอดต้นทุเรียนต้นใหญ่ของเฮาต้นนี้เนาะค่ะ PE ที่ 2 นี่เฮาก็มาเบิ่งกันว่า ต้นทุเรียนต้นนี้เฮาสิเป็นหน่วยบ่เนาะค่ะ เป็นดอกบ่ เนี่ย พี่น้อง เป็นดอกอยู่เด้อจ้าเด้อ นี่ค่ะ นี่ ดอกของเพิ่น ก็จักเพิ่นสิจับบ่จับดอกค่ะพี่น้อง จับหรือบ่จับก็ซ่างเนาะค่ะ <laughs> ว่าแต่เห็นดอกเฮาก็ดีใจแล้ว นี่กำลังออกตาปูค่ะพี่น้อง นี่อันหนึ่ง นี่ค่ะ ดอกหนึ่งกำลังเป็นตาปูเด้อค่ะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ นี่นะคะ เนี่ย อันนี้อันหนึ่งค่ะพี่น้องคะ เนี่ย แล้วก็สิเห็นกันเลย ตอนแลงๆ เฮาก็มาหาเลาะสวนเนาะค่ะพี่น้อง ที่แรกก็ว่าเพิ่นสิบ่เป็นดอกค่ะพี่น้องค่ะ มามื้อนี้มาเลาะ ก็เลยเห็น แก้ไข <laughs> ไขข้อสงสัยเนาะค่ะ ว่าจะเป็นดอกหรือเป็นยอดเนาะค่ะ เพิ่นก็ออกดอกให้เฮาอยู่เด้อพี่น้องเนี่ย ตอนที่เฮามาเบิ่ง PE ก่อนๆ นี่ค่ะ ก็บ่ดกดอกค่ะ ปีนี้เนาะค่ะ เป็นปีแรกค่ะ เอาบรรยากาศในสวนเฮาเนาะค่ะ ในสวนร่อง ร่องทุเรียนเนาะค่ะ บรรยากาศตอนแลงๆ หมดแสงตะเว็นแล้วค่ะพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ สวนเฮาเลยค่ะ รอบสวนเฮาเลย ชุ่มชื่นค่ะ เขียวเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาหดหญ้าเนาะค่ะ <laughs> หญ้า เป็นแปลงหญ้างัวพร้อมเนาะค่ะ แล้วก็เป็นสวนผลไม้แบบผสมผสานเลยค่ะพี่น้องค่ะ เนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณพี่น้องเข้ามารับชมคลิปเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องกดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์ข้อความไว้เนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ จั่งติดตามกันอีกคลิปหน้าเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ